เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุลมค่ะ <coughs> กุมภ์เมถุนตุลที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ มาเลย part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดธาตุลม เก้าเหรียญหกถ้วยไว้ Magician คนที่เคยจากไป เหมือนจะได้วนกลับมานะคะ จะได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับคนเก่าๆ หรือมี message การเจอกันตัวต่อตัวแบบบังเอิญเจอ หรือได้รับข้อความอะไรบางอย่างจากคนเก่าๆกลับเข้ามานะคะ แต่เหมือนจะมาแล้วก็อาจจะไปอีกทีหนึ่ง หรืออาจจะเข้ามาแล้วคุณอาจจะไม่ได้ไปต่อกับเขา หรือคุณอาจจะตัดสินใจแบบไม่เอาแล้ว อะไรเงี้ย รู้สึกว่าคุณอยู่อย่างเงี้ย คุณมีความสุขดีอะ แล้วถ้าหากว่าเขากลับมาแล้วเป็นอะไรเดิมๆ หรือไม่ชัดเจน ส่วนตัวจากหน้าไพ่มองว่าคุณ คุณไม่เอานะ คุณไม่อยากเอาใจลงไปเล่นด้วยอีกแล้ว คุณแบบ คุณ live and learn แล้วจากประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณเรียนรู้แล้วอะค่ะ แล้วคุณรู้ศักยภาพและคุณค่าของตัวเองว่าคุณคู่ควรกับอะไร คุณอาจจะมีจุดโฟกัสใหม่ๆ อย่างเช่นในเรื่องของการงาน หรือสเปคมาตรฐานที่ชัดเจนมากขึ้น อาจจะดีกว่าคนเก่าอะไรเงี้ย สเปคของคุณนะคะ อาจจะดีกว่าคนเก่า เหมือนคุณเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมา อืม และบางคนอาจจะรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ตัดคนคนนี้นะ หมายถึงเขาเข้ามาแล้ว แล้วคุณอาจจะลังเลว่า เอ๊ะ ยังไงดี ตัดไม่ตัด ตัดไม่ตัด คุณไม่ชอบอะไรที่เหมือนมาแล้วหายหายมาแล้วหาย คือกลับมาแล้วก็หาย แล้วก็ ก็มาอีก แบบทักมาแล้วก็สองสามวันก็ทักมาอีกอะไรประมาณเนี้ย คุณไม่ชอบอะไรที่มันไม่ชัดเจน ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ฉันอยู่คนเดียว ฉันแฮปปี้ ฉันมีความสุขกว่า อืม ทีนี้ สถานการณ์ความรักในฝั่งของเขานะคะ เป็นยังไง Tower หนึ่งถ้วย Chariot อุ๊ย ต่างชาติเด่นมากเลยนะ คนคนนี้เป็นชาวต่างชาติเด่นมากๆ อายุอาจจะเยอะกว่าคุณนะคะ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่นิ่งๆ สุขุมสุขุมสักหน่อยนะคะ อืม น่าจะมีเกณฑ์การเดินทาง หมายถึงตัวเขานะ จะเดินทางมา อุ๊ย คิดถึงคุณจัง คุณอยู่ไทยนี่นา ทักมาดีกว่า แอบมีความรู้สึกคิดถึงด้วยนะคะ ส่วนเรื่องราวความรักฝั่งเขานะคะ น่าจะมีอะไรที่มันเกิดเหตุกระทันหันทันด่วน แล้ว อืม เป็นเหตุการณ์ที่เขารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่เรื้อรังแล้วต้องยุติแล้วก็ต้องไปต่ออะไรอย่างนี้กับชีวิตของเขา อืม นะคะ ถามว่าเขา เอ่อ ในเรื่องราวความรักของเขาสถานการณ์ความรักของเขาช่วงนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้จะหยุดอยู่ หรือจะต้องอะไรยังไงกับใครเป็นพิเศษนะคะ แต่แน่นอนว่าเขาทักกลับเข้ามานะ เนี่ยเป็นการกลับมาจากฝั่งของเขา ที่เด่นกว่าการที่คุณทักกลับไปหาเขานะคะ เอ่อ หลักๆเลยนะ ถ้าโดดเด่นที่สุดคือการ การพูดคุยหรือสื่อสารผ่านออนไลน์ นะคะ ถ้าประเด็นน้อยๆเลยก็คืออาจจะเดินทางมา แล้วก็เจอคุณ อาจจะ อาจจะเป็นประเด็นน้อยหน่อย หลักๆอาจจะ ทักมาทางโลกออนไลน์นะคะ แล้ว อ่ะ มีการเดินทางมาอาจจะอยากเจอคุณอะไรประมาณนี้ อืม นะคะ โอเค ไปต่อ ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง ความคิดความรู้สึกสี่ดาบ The Fool อืม Devil เฮ้ย ฉันจะท้อใจจริงๆนะ ไพ่แบบนี้ท้อใจแทนชาวธาตุลมนิดนึงนะคะ คือเขาปล่อยชิวอ่ะ เขาจอยมากๆเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรู้สึกไม่ได้ยึดติด แต่เป็นในลักษณะของผลประโยชน์ที่อยากได้ อาจจะเป็นร่างกายความสวยความหล่ออะไรของคุณนะคะ ผลประโยชน์ใดๆต่างๆ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้ แต่ไม่ค่อยเด่น หลักๆจะเป็นในเรื่องของ feeling อยากจะรู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม ยังคิดถึงไหมนะ ยังตัดเขาไม่ได้หรือเปล่า เป็นไม่ใช่ว่าเทสนะคะ แต่เข้ามาเพื่อเพื่อตอบสนองสิ่งที่เขาต้องการมากกว่า อืม ส่วนกลับมาแล้วอยากจะพัฒนาไหมจากหน้าไพ่มองว่าอาจจะยากสักนิดนึงที่อยากจะกลับมาพัฒนาต่อหรืออยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะคนคนนี้รู้สึกว่า joy life มาก คือไปเรื่อยๆนะคะ แล้วความรู้สึกเขาถามว่า fade ไหม มันไม่เชิงว่า fade แต่เริ่มจะชินกับการที่แบบมีก็ได้ไม่มีก็ได้อะไรประมาณเนี้ย ยังไม่ได้แบบ attract ขนาดนั้น ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาในถ้วย เก้าดาบ จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่ nice กับเขานะ คุณก็แสดงความจริงใจอ่ะ อืม แสดงความจริงใจคืออ่ะเป็นหงเป็นห่วงอะไรอย่างนี้ก็ยังคงปกติ เราไม่ได้ไปเครียดแค้นหรือมองเขาในเชิงไม่ดี แต่ถามว่าเราคิดมากไหม ในการกลับมาในการพูดคุยหรือสถานการณ์ต่างๆ เราค่อนข้างที่จะมีความวิตกกังวลเยอะ นะคะ มีความคิดเยอะว้าวุ่นใจ กลับมาแล้วไปไหม กลับมาแล้วจะเป็นยังไง แล้วเรารู้สึกว่าจากหน้าไพ่คุณไม่ชอบ feeling แบบนี้ คุณ nice กับเขาแล้ว เขา nice กับเราไหม อันนี้เราก็แอบแบบ คิดเยอะนิดนึง อืม นะคะ เดี๋ยวมาดูข้อความเขาหน่อย ข้อความ อืม เหมือนอยากจะขอโทษนิดนึง เหมือนอยากจะขอโทษนิดนึง เหมือนเขาจะเห็นคุณจากที่ไหนสักที่หนึ่งด้วยนะ อาจจะเป็นโลกโซเชียลหรือใดๆนะคะ เขารู้สึกว่าคุณจะต้องมีใครมาจีบแน่ๆ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำอะไรก็ตามเพื่อคุณ จริงปะ โอ้ย โอ้ย คือเขามีความต้องการอย่างมากเกี่ยวกับคุณ เขามองว่าความรักคือคำตอบ หมายถึงเขาก็มองว่าเขาก็คงรักคุณอยู่ หรือเขามองว่าคุณน่ะยังรักเขามากๆอยู่นั่นเอง อืม เขาแอบกลัวว่าถ้าเขา commitment หรือไปต่อในสิ่งที่คุณต้องการน่ะ เขาจะสูญเสียอิสรภาพไหม ทุกอย่างหมายที่น่ะ ในที่นี้หมายถึงอาจจะเป็นอิสรภาพ ความ ความชิล ความ joy ของเขา เขาจะต้องสูญเสียตรงนั้นไปหรือเปล่า นั่นแสดงว่าก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะคอม กลับมา commit โอเค ต่อไป บทสรุปนะคะ เจ็ดไม้เท้า อืม เอาจริงๆแล้วตัวคุณไม่ได้จะเปิดกว้างให้กับคนเก่าคนนี้ขนาดนั้น คุณก็มีสติมากขึ้น คุณมีสติมากขึ้น คุณมีการยับยั้งชั่งใจ ไม่ได้แบบอุ๊ยกลับมาปุ๊บตื่นเต้นหลั่นล้าหลั่นล้าเข้าหาเขาพุ่มพร่าม ไม่ใช่นะคะ คุณเรียนรู้จากเรื่องราวที่ผ่านมา คุณมีเกราะป้องกันนะคะ แล้วถ้าหากว่าเขาแสดงความจริงใจนะคะ ความจริงใจความรักต่อคุณ คุณก็โอเคที่จะไปต่อ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือคุณสามารถ union ตัวเอง คือเติมเต็ม fulfill ตัวเองได้ โดยที่รู้สึกว่าไม่ได้ ไม่ได้แบบอุ๊ยบอลให้คนนั้นคนนี้มาเติมเต็มคุณขนาดนั้น แต่ถ้าดีก็เข้ามาเติมเต็มได้ แต่ถ้าไม่ดีคุณก็ไม่ได้แคร์นะคะ Rainbow อืม จะมีสัญญาณเกี่ยวกับสายรุ้งนะคะ คุณจะได้เห็นอะไรที่มันเป็นสายรุ้ง หรือเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนก็ได้ ก็คือสิ่งที่สวยงาม หลังจากที่ได้ผ่านเรื่องราวที่เจ็บปวดนั่นเองนะคะ เส้นทางที่คุณอาจบางคนอาจจะเข้าสู่เส้นทางของจิตวิญญาณนะคะ อย่างเช่นการ manifest นะคะ การตื่นรู้ใดๆต่างๆ อืม สำหรับคนคนนี้ถ้าเขาเป็นผู้ชายอะนะ เขายัง ยังต้อง คือพลังงานความ masculine energy ของเขา ความ divine masculine energy ของเขามัน มันไม่ได้แข็งแรงอะค่ะ อืม เขายังไม่ได้เป็นแบบผู้ชายที่ ที่ ที่ ที่ดีมากพอ เขาอาจจะต้องไปปรับแก้ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวคุณก็จะได้เห็นเองนะคะ จาก จากความเป็นเขาในเวอร์ชันนี้ ที่ยังอาจจะไม่ได้ คือยังไม่ได้ fulfill ในเรื่องของความเป็น เป็นผู้ชายที่แบบที่ดีพอสำหรับคุณที่กำลังเข้าสู่จุดที่ happy แล้วเจอความสุขของตัวเองนะคะ นะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณ Emperor Empress Chariot อืม ไม่มีใครยอมใครในที่นี้ ต่างคนต่างมีความมั่นใจในตัวเอง ตัวคุณก็มีความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในในศักยภาพของตัวเองนะคะ บางคน dealing กับชาวต่างชาติ คนที่อายุมากกว่า แต่ตัวคุณเองคุณก็เป็น feel ที่แบบ independent คุณก็ดูแลตัวเองได้ คุณก็แบบเติมเต็ม fulfill ตัวเอง และคุณก็เห็นคุณค่า และให้เกียรติตัวเอง โดยเฉพาะในเรื่องราวความรักและการมองตัวเขา คุณพยายามที่จะกลับมารักตัวเองนะ แต่ในช่วงของปลายไตรมาสเนี่ยสัก สิบแปดถึงยี่สิบ คุณแอบรู้สึกหน่อยบางอย่าง อย่างเช่น ถ้ามีแผนในเรื่องของการเดินทางมาเจอกันอาจจะต้องมีการเลื่อน หรือไม่ได้เจอกันตามนัดหมาย หรือเจอกันแล้วอาจจะ ไม่พึงใจเท่าไหร่นะคะ คุณแอบรู้สึกเสียดายเวลาจัง หรือคุณอาจจะไปเห็นอะไรบางอย่างที่ ที่ ที่ไม่ ไม่ ไม่ดีต่อใจเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งเขาสิคะว่าเป็นยังไง ควีนดาบ สองดาบ โอ้ คนคนนี้ถ้าถามว่าคุณเชื่อคำพูดเขาได้ไหมในช่วงนี้บอกเลยว่าอาจจะไม่สามารถจะเชื่อในสิ่งที่สิ่งที่เขาพูดได้นะคะ จะชอบกลับไปกลับมากลับไปกลับมาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคำพูด อืม ถ้าคุณยึดมั่นถือมั่นในคำพูดของเขา คุณอาจจะ อาจจะต้องฟังหูไว้หูแล้วกันนะ ใช้คำนี้ ฟังหูไว้หู ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องไปตั้งแง่กับเขาขนาดนั้นนะ แต่หมายถึงว่าคุณอาจจะมีสติในการฟังคำพูดเขามากขึ้น หรือการวิเคราะห์พิจารณามากขึ้น เท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องไปแบบ อุ๊ย เครียดจังเลยพูด คิดไม่ได้ เชื่อไม่ได้แน่ๆ ไม่ใช่ คุณต้องใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ เพื่อเอาไปปรับใช้แบบฟังใน ในจุดที่จะเซฟตัวเราให้มากขึ้น เขาจะพูดอะไรแปลกๆออกมานะคะ ผิดๆแปลกๆงงๆในช่วงนี้นะคะ แต่เขาก็ดูมั่นใจในสิ่งที่เขาพูดมากเลย แล้วสุดท้ายก็ต้องกลับลำค่ะ อืม กลับลำ พูดอย่างดูดีเลย แล้วสุดท้ายเห็นไหม เปลี่ยนแปลง อย่างเช่น โอเค เราจะมาเจอกันนะ สุดท้ายก็ปรับเปลี่ยน ทั้งที่คุณน่ะ เตรียมตัวมาอย่างดีมากอะไรอย่างเงี้ย นะคะ โอเค ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ ตัวเขานะ energy ธาตุลมอาจจะลมเหมือนกันก็ได้นะ กุมภ์เมถุนหรือตุล ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ ต่อไป เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ กับคุณในช่วงนี้ คิงไม้ Chariot ต่างชาติเด่นมากเลยอะ การเดินทาง การเจอกัน คือ คือเขาอะอยากที่จะทำความรู้จักคุณไปเรื่อยๆอะ ถามว่าชอบไหมชอบเวลาที่ได้คุยกันนะ เขามองว่าคุณดูเป็นคนที่ มี มีหลักมีฐานเขาเรียกอะไรนะ มี มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่คุยรู้เรื่องไม่ได้ง่องแง่งอะไรนะคะ แต่เขาเองก็น่าจะมีตัวเลือกที่ เลือกไม่ได้อะ คือคนนี้เขาก็ชอบนะ คุณเขาก็ชอบนะ แล้วก็จะต้องเลือกใครอะ เขายังให้คำตอบอะไรไม่ได้ว่าว่าเขาชอบคุณมากขนาดไหน หรืออยากจะยังไงต่อกับความสัมพันธ์ เขาเองก็เสียใจกับสิ่งที่เขารู้สึกเหมือนกันนะ เขาไม่อยากที่จะเฮิร์ตใครหรอกบางที แต่แบบน่าจะเป็นมือใหม่หัดหัดสับรางมากกว่าในฝั่งเขา หรือไม่ได้เก่งในเรื่องของ strategy นะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับเขา ห้าเหรียญ บางทีก็น้อยใจหลักๆในเรื่องของคำพูดเลยนะ หลักๆเราจะนอยเขาในเรื่องของคำพูด คือคุณชอบเขามากๆ หลายๆครั้งอะความรู้สึกคุณหลั่งไหลไป คุณพยายามที่จะเข้าใจเขานะคะ พยายามที่จะแสดงออกในเรื่องราวของความรัก หรือคุณอาจจะเป็นคนที่โรแมนติก แต่หลายๆทีอะคุณก็ท้อแท้กับการสื่อสารของเขาเหลือเกิน บางคนเป็นภาษาที่ต่างกันก็ได้นะ เป็น เอ่อ เขาพูดภาษาหนึ่ง คุณพูดภาษาหนึ่ง หรือบางคนพูดภาษาเดียวกันแต่คุยกันคนละทิศคนละทางอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นกัน มันคือมีปัญหาในเรื่องของการคุย แล้วคุณรู้สึกว่าฉันท้อใจจังเลย ฉันจะทำยังไงกับเธอดีอะไรประมาณเนี้ย แต่คุณก็พยายามที่จะเข้าใจตัวเขานะคะ โอเค ข้อความค่ะ ข้อความเขาถึงคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง ฉันขอโทษที่ฉันแบบ ที่ฉันเลื่อนนั่นเลื่อนนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่ฉันจะมาจริงๆ ฉันจะไปเจอเธอให้ได้จริงๆ อย่างที่ฉันพูดแต่อาจจะ อาจจะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงสักหน่อย อืม นะคะ ฉันก็ขอให้ทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างเงี้ย คือถ้าตอนนี้มันแย่เขาก็อยากให้มันดีกว่าเนี้ย อืม แต่ แต่อย่างที่บอกค่ะ ว่าเขาน่าจะเป็นมือใหม่หัดสับราง หรือมือใหม่ที่ ที่อาจจะไม่เก่งในเรื่องของ ของการวางแผนชีวิตอะไรสักเท่าไหร่ อืม เขารู้สึกว่าคุณก็แอบแข็งแข็งกับเขาในช่วงนี้ เขาก็เหมือนแบบแอบเตือนคุณอะ แอบเบลมคุณนิดนึงว่า คุณคิดก่อนนะ ก่อนคุณจะพูดหรือทำอะไรอะไรประมาณเนี้ย ก่อนคุณจะไปว่าเขาหรือตำหนิเขาอะไรเงี้ย ให้คุณคิดก่อน ซึ่งก็ไม่ค่อยจะยอมรับใน ใน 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 เอ่อ สิ่งที่ตัวเองพูดเท่าไหร่ในตัวเขา เขามองว่าเขาก็ขอโทษแล้ว แต่ทำไมเธอถึงแบบอะไรยังไง อะไรเงี้ย แต่ทำไมเธอถึงยังไม่พอใจ อะไรเงี้ย อืม โอเค บทสรุปนะคะ คิงดาบ สิบไม้เท้า เจ็ดถ้วย อืม ในช่วงนี้จะต้องรับมือกับในเรื่องของคำพูดนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่รับมือคำพูดของเขาอย่างเดียว อาจจะต้องรับมือคำพูดของตัวเราเองด้วย เช่นเดียวกัน อืม หรือหนักใจในเรื่องของคำพูดและท่าทีด้วยก็ได้นะคะ อืม อาจจะต้องใช้ความคิดเยอะก่อนที่จะสื่อสารอะไรลงไป แต่มองว่าหลังจากผ่านช่วงเวลานี้ไปอ่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น ยังต้องใจเย็นๆ เป็นช่วงที่ต้องใช้สติในเรื่องของการ react บางอย่าง แล้วก็ในเรื่องของการพูดนะคะ โอเค Divine Feminine Sexuality นะคะ จะมีในเรื่องของความลึกซึ้งของความสัมพันธ์เข้ามาร่วมด้วยนะคะ แต่บางคนอาจจะไม่พร้อมหรือรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อมสำหรับสิ่งเนี้ย อืม หลายๆคนที่ให้เกียรติตัวเอง คุณก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ตัวคุณมีความเป็น Divine Feminine ในตัวเองสูง หมายถึงพลังของความอ่อนโยน พลังของความรักที่เข้าอกเข้าใจ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นคุณค่าในความรัก เห็นคุณค่าในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เขายังไม่คู่ควรที่จะได้รับความลึกซึ้งจากคุณ คุณต้องมี boundary ที่ชัดเจนว่าเขาทำอะไรได้ เขาทำอะไรไม่ได้บ้างกับตัวคุณนั่นเองนะคะ มันคือการให้เกียรติตัวคุณเองเนาะ โอเคค่ะ คลิปอ่า part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ธาตุลมนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง เด็กดาบ หนึ่งถ้วย ไพ่พระ อืม สิบเหรียญ โอ้ ดีมากเลย เป็นช่วงเวลาที่จะได้ทำสิ่งดีๆร่วมกัน บางคนมีเกณฑ์การทำบุญร่วมกัน ช่วงนี้กินเจใช่ไหม อาจจะกินเจร่วมกันก็ได้ พบปะครอบครัวของคุณ ครอบครัวของเขา ทุกอย่างเป็นไปได้ดีมากๆนะคะ รู้สึกว่าการทำบุญรอบเนี้ย ช่วยประสานมิตร ประสานมิตรใดๆนะคะ ให้แก่ความสัมพันธ์ หรืออาจจะมีการขอพร หรือบนบานใดๆก็แล้วแต่นะคะ ในการทำบุญครั้งนี้ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ อาจจะขอในเรื่องของบุตร อ่ะ หรือความมั่นคง ความมั่งคั่งในความสัมพันธ์ ก็ย่อมได้ ก็ย่อมที่จะ เป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วผลก็ออกมาค่อนข้างดี แต่ไม่ได้แบบว่า support ให้คุณต้องไปบนบานหรืออะไรนะ การทำบุญในที่อาจจะเป็นการอ่ะเว้นเนื้อสัตว์ เว้นสัตว์ใหญ่กินผักโปรตีนนะคะ หรือการทำบุญอ่า ไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแบบคุณสบายใจ เป็น เป็นในเชิงเนี้ย อืม นะคะ แล้วคุณ happy ด้วย มันจะมีออร่าของความสุขมา แล้วมันก็ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ด้วย ฝั่งเขาเป็นยังไงสิบดาบ เออ เอาจริงๆบางคนมีปัญหามาก่อนหน้านี้นะ โดยเฉพาะตัวเขาอาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวด้วย หรือปัญหาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แอบเลิ่กลั่ก แอบรู้สึกว่าเขาจะต้องทำยังไงดี เขาต้องแก้ยังไงดี แต่ดูเหมือนตัวคุณเนื่องจากได้รับสิ่งที่ดีมา อย่างเช่น เอ่อ การทำบุญนะคะ นั่งสมาธิหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า จิตใจมันมันโปร่งใส มันบริสุทธิ์ มันมีแสงสว่างออร่าสีขาวออกมาประมาณนี้ อันนี้คือเปรียบเปรยนะคะ แล้วเขารู้สึกว่า เอ้ย แอบแอบใจฟู แอบสบายใจ ยิ่งเห็นคุณ happy มีความสุข เขาก็ยิ่งมีความสุข แต่แอบ ในช่วงต้นอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงว่าเป็นอะไร เป็นอะไรหรือเปล่า แบบเธอ เธอโอเคใช่ไหม เธอไม่ได้โกรธฉันแล้วใช่ไหม เธอแบบอะไรอย่างเงี้ย แต่เริ่มเข้าใจ เริ่มเข้าใจ อาจจะมีส่วนร่วมด้วยนะคะ คือมีการ อ่ะไปทำบุญด้วยกันหรือทำสิ่งดีๆด้วยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอืม ในที่นี้ชาวธาตุไฟและธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ ทั้งในตัวเขานะ กุมภ์เมถุนหรือตุลเมษสิงห์หรือธนูนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์หรือดาวศุกร์ ความคิดความรู้สึกไว้ ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง คนรักธาตุลม เดท แปดไม้ Chariot ไนท์เหรียญ สี่เหรียญ อืม เขารู้สึกว่า เขาแอบ คือเขาอะชอบคุณนะ เขาแอบกลัวด้วยว่าคุณในทุกๆครั้งที่มีปัญหาหรือครั้งล่าสุดที่มีประเด็นกันอะคุณจะไปจากเขาไหม คุณจะเทเขาหรือเปล่านะคะ ยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่คุณมาคุยกับเขา เขารู้สึกว่าเฮ้ย เป็นการตอกย้ำว่าคุณก็ไม่ได้ไปนะ คุณก็ยังแคร์เขานะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบห่วงมาก เขาห่วง เขาห่วง แล้วเขาเขาก็ดูกลัว ดูกังวล ดูคิดมากนะคะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่เป็นระยะทางไกล เขาก็กลัวว่าจะเป็นเวลามีปัญหาแล้วมันจะแก้ยังไง มันจะแก้ยากหรือเปล่า อืม ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Emperor คือไม่ว่ายังไงอะ คุณมองว่าคุณคือคนที่ เรียกได้ว่าควบคุมหรือจัดแจงแล้วกัน จัดแจงในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ฟังเขานะ แต่คุณรู้สึกว่าในที่เนี้ย คุณต้องต้องทำให้เขารู้สึกเกรงใจ และการตัดสินใจทุกอย่างมันจะต้องอยู่ที่ตัวคุณ คุณจะไปหรือคุณจะมาแล้วคุณทำสำเร็จด้วยประเด็น คือเขาแอบเกรงใจและแอบกังวลและกลัวในตัวคุณว่าคุณจะไปจากเขาไหมคุณจะอะไรไหม ก็ถือว่าสำเร็จใน strategy นี้ของคุณนะคะ โอเค บทสรุป สามไม้เท้า บางคนมีไพ่การเดินทางนะคะ เดินทางไปพบปะที่บ้านคุณที่บ้านเขานะคะ มันขึ้นไพ่เที่ยวจะได้เที่ยวด้วยนะคะ อาจจะได้เที่ยวไปด้วยในตัว อืม แล้วอะไรอีก power อะไรที่มันเป็นพลังงานที่ไม่ดีอะในการที่คุณไปทำบุญหรือทำสิ่งดีๆตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะทำให้พลังงานไม่ดีเนี่ย ก็ค่อยๆสลายสลายออกไปนะคะ แล้วมันจะเป็นพลังงานบวกเข้ามาแทนที่นั่นเอง แล้วเขาก็มองว่าคุณดูมี power คือมีมีพลังดูมีอำนาจอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความเกรงในตัวคุณนะคะ creativity ค่ะนี่ค่ะ สิ่งที่สร้างสรรค์ร่วมกัน อยู่ที่เราจะสร้างแบบใด เราจะสร้างสร้างสรรค์ create พลังงานลบ การทะเลาะกันบ่อยๆ หรือเราจะ create สิ่งดีๆ การทำบุญ การจอยกัน การแบบเข้าอกเข้าใจหรือกิจกรรมดีๆร่วมกัน อยู่ที่คุณและเขาจะ create มันขึ้นมา ซึ่งจากหน้าไพ่ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เป็นการ create หรือการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆนะคะ และความสัมพันธ์ที่ commitment มันก็เป็นหูคู่อะค่ะ อาจจะเป็นสัญญาณของการเป็นคู่ที่ดีก็ได้นะคะ มีความเข้าใจกัน มีความอ่อน อ่อนให้ซึ่งกันและกัน นั่นเอง โอเคค่ะ โอเค คลิปของชาวธาตุลมก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ